จำได้ไหมใคร นักร้องดังสมัยไปซื้อของแล้วแม่ค้าไม่ขายให้ นักร้องชื่อดังมากความสามารถป๊อปปองกูลสืบซึ้ง ซึ่งเขามีผลงานมากมายให้แฟนคลับได้ติดตามและสามารถติดตามเขาได้จากช่องทางโซเชียลอินสตาแกรมล่าสุดเขาเปิดภาพที่หลายคนไม่เคยเห็นเป็นภาพอดีตของเขา พร้อมกับข้อความแกงตัวเองหม้อใหญ่เลยว่า สมัยที่ซื้อของแล้วแม่ค้าบอกว่าไม่ขายค่ะ ถึงน่าจะโหดแต่อยู่ในโหมดฟรุ้งฟริ้งค่ะ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์สนั่น ทั้งหน้าตาน่ากระทืบ ชาวอินดี้ น้องเขาโดนข้อหาอะไรคะ โอ้ท่านดุ๊ก ปองปริเย่